สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไป เราเรียนเกี่ยวกับการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทศวรรษเนี่ยเท่ากับสิบปี ศตวรรษเท่ากับหนึ่งร้อยปี สหัสวรรษเท่ากับ หนึ่งพัน ปีนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์กันนะคะอ่ะ ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยเนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัด ส สี่จุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง อธิบายยุคสมัยในการศึกษาประวัตินะคะของมนุษยชาติโดยสังเขป นะคะอ่ะสมมติสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนอ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยนักเรียนก็หยิบหนังสือนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะเมื่อนักเรียนเปิดแล้วนักเรียนก็เรามาเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมเราเนี่ยต้องศึกษาเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ถ้าทราบไหมคะ อ่ะเพื่อให้เกิดความเข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างชัดเจนนะคะ สอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันและไม่สับสนเมื่อกล่าวถึงยุคทางยุคสมัยทางประวัติศาสตร์อ่ะการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองยุคใหญ่ๆนะคะ ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของมนุษยชาติเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะเพื่อจะได้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะคะ มีระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ย ก็จะแบ่งออก ก็จะแบ่งออกเป็นสองยุคใหญ่ๆนะคะ ก็คือ อ่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ นะคะ อ่ะสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือ เป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีตัวหนังสือนะคะสำหรับบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองยุคนะคะ ก็คือยุคหินกับยุคโลหะนะคะ ยุคหินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ นะคะ ส่วน ยุคโลหะก็จะแบ่งออกเป็น สำริดแล้วก็เหล็ก นะคะ ในส่วนของยุคหินนะคะ ก็จะมียุคหินเก่า ยุคหินเก่าเนี่ยก็จะมนุษย์นะคะใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ มนุษย์เนี่ยมีความเป็นอยู่แบบเร่ร่อนนะคะ อาศัยอยู่ตามบริเวณถ้ำและเพิงผา เก็บของป่าและออกล่าสัตว์เป็นอาหาร เครื่องมือหินที่ใช้เนี่ยจะมีลักษณะหยาบๆนะคะ ใช้ทุบตัดหรือว่าสับสิ่งของ นะคะอ่ะแล้วก็ยุคหินใหม่นะคะยุคหินใหม่เนี่ยมนุษย์ใช้หินเนี่ยทำเครื่องมือเครื่องใช้นะคะเริ่มตั้งหลักแหล่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะเริ่มทำการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เครื่องมือหินที่ใช้เนี่ยมีการขัดให้มันคมขึ้นมีผิวเรียบนะคะมีการ ปั้นภาชนะดินเผาที่มีการตกแต่งนะคะใช้ลวดลาย แล้วก็สมัยโลหะนะคะ หรือว่ายุคโลหะยุคโลหะเนี่ยมนุษย์เริ่มใช้โลหะทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ นะคะมนุษย์เนี่ยใช้สำริดทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็อาวุธนะคะสำริดเนี่ยเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆนะคะมีความก้าวหน้าในการหลอมโลหะเครื่องมือเครื่องใช้มีความแข็งแรงและก็ทนทานนะคะ อ่ะ ยุคเหล็กนะคะยุคเหล็กเนี่ยมนุษย์เริ่มใช้โลหะทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ มีความก้าวหน้าในการถลุงแล้วก็หลอมเหล็กนะคะนำเหล็กเนี่ยมาทำเครื่องมือเครื่องใช้อย่างเช่นมีดจอบเสียมเครื่องมือเหล็กก็มีความทนทานกว่าสำริดทำให้ มีการทำเกษตรการเกษตรเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะะส่วน ยุคที่สองนะคะยุคสมัยที่สองก็คือจะเป็นยุคประวัติศาสตร์ก็จะเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยมีตัวหนังสือใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะยุคประวัติศาสตร์ที่เป็นสากลก็จะแบ่งได้เป็นสี่ยุคก็คือยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณนะคะยุคประวัติศาสตร์สมัยกลางยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่และยุคประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะคะในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ในสังคมนั้นเนี่ยมีการประดิษฐ์ตัวหนังสือขึ้นใช้ในการบันทึกเรื่องราวต่างๆก็อย่างเช่น บันทึกลงในศิลาจารึกตำนานจดหมายเหตุและรวมไปถึงพงศาวดาร นะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีในสมัยประวัติศาสตร์นะคะในประเทศไทยที่นิยมแบ่งสมัยต่างๆตามช่วงเวลาการตั้งราชธานีของอาณาจักรไทยนะคะอ่าก็อย่างเช่นมีสมัยก่อนสุโขทัยก็จะอยู่ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด นะคะอ่าสมัยสุโขทัยนะคะก็จะอยู่ช่วงปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง จนถึง สองพันหก นะคะสมัยอยุธยาก็จะอยู่ช่วงพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง สองพันสามร้อยสิบ นะคะรวมระยะเวลาเนี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะเป็นราชธานีอยู่ยาวนานที่สุดนะคะ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนั่นเอง อ่ะต่อมาก็จะเป็นในสมัยธนบุรีนะคะสมัยธนบุรีเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะคะจนถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า รวมเวลา สิบห้า ปีนะคะนอกจากนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสมัยย่อยโดยยึดตาม การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองแล้วก็การปกครองนะคะอย่างเช่นสมัยรัตนโกสินทร์ในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศนะคะแล้วก็สมัย ประชาธิปไตย นะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยก็คือตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ อยู่ในช่วงรัชกาลที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ เป็นช่วงฟื้นฟูอาณาจักรในด้านการปกครองบ้านเมือง เศรษฐกิจ ศิลปะวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ส่วนในสมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศเนี่ยตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง สองพันสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นช่วงที่มีการติดต่อกับต่างชาติ แล้วก็มีการ ปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแบบตะวันตกนะคะ จึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ เป็นระบบประชาธิปไตย นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงปีพศ สองสี่เจ็ดห้า นะคะและต่อมาก็จะเป็นสมัยประชาธิปไตยตั้งแต่สอง พศ สองสี่เจ็ดห้า จนถึงปัจจุบันนะคะ ที่ได้มีการ ปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะอ่ะสำหรับในการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็มีความสำคัญนะคะ ที่ให้นักเรียนเนี่ยได้รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ตั้งแต่ ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงยุคประวัติศาสตร์ และก็มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมียุคหินและยุคโลหะนะคะ ยุคประวัติศาสตร์ก็จะมี สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนั่นเอง นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะอ่าแล้วก็เป็นแนวทางในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สามหน้ายี่สิบสามข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่สองหน้ายี่สิบห้านะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย